มึงโดนอ่ะ
เสี่ยวเลย
ไหนตัวลั่นๆอ่ะตัวลั่นๆของนายอยู่ไหนอ่ะเมื่อกี้ไอตัวไหนที่มันถือมันอะไรอ่ะมาด่าอะไรบอกอะไรผมเงียบๆเรื่องมารยาทอ่ะแล้วเรื่องที่ไปด่าคนอื่นที่แลนด์นี่คือเรื่องมารยาทไหมครับมันผมเรียกนะ
เจอน้องกิ้งกูดิ
ด่าผมเรื่องมารยาทบอกอะไรอย่าเสือกอะไรไม่รู้อ่ะ
กดไปกดไปพี่
แล้วก็เป็นตลอดแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
แก๊งนายอ่ะ
เป็นไงคุณดี
เรื่องมารยาท
เล่นเลยนะ เล่นเลยนะ สภาหลุยสภาหลุยเพื่อนสภาหลุยเพื่อน
เต็มเลย เพื่อนเอาเลย
หาจับดิหาจับดิหาจับดิหาจับประกันดิ
จับผมมาด่าผมมาด่าผมมาด่าดำเห็นปะ
ผ่านนะ ได้อยู่ สภาหลุยนะใครยังไม่มา
ตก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 คันนึงตกคันนึง
ตกมันตกหนึ่งมันตกหนึ่งมันตกหนึ่งลงมา EMP ดิวนวนวนวงนอกแล้ว EMP ดิ วงนอกเราไม่ต้องเราไม่ต้องเราไม่ต้อง
ตกอีกตกอีกตกอีก
ไอ้มันมีแต่คนจ้อง
คนตกดีนะมันจะวาง EMP แกงเราพี่ปื้ม
EMP EMP
รถพัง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 
EMP EMP
อาคุกนะโดน EMP
ลงลง
รวมลงลงช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
คุบหน่อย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 
โดนยิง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 
มึงเล่นฝั่งเดียวกันเพื่อน แก้ให้หน่อย
เล่นดูเพื่อนด้วย
เอาหน่อยปิดปิดอะไรหน่อยเพื่อนคือมากี่พื้นก็โดนกูไอ้เหี้ยแก๊งกากไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เอากูมาปาดไอ้กระจอกไอ้เหี้ยมึงพูดดิไอ้กระจอก ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ตายตายตูตายว่าตายอ่ะ
ได้ไหมครับ
น้องไฟหน้าคุกอะเองต้องมาเองเหรอ
โอ้โหเพิ่งตายด้วยกู ไม่ได้เรื่อง
มึงเอาพวกมามึงเอาพวกมามึงเอาพวกมา
ตายดิควายเหี้ย
มึงเอาพวกมาดิมึงเอาพวกมาดิ
พี่ไปเติมไฟแล้วเป็นปืนนะใช่ป่ะผมจะเป็น ไปเติมพี่ไปเติม ผมชุบให้ ไปเติมก่อนพี่ไปเติมก่อน
ไปไหน
โดนเนี่ยนะมึงก็โดนต่อยนะมึงโดนต่อยเนี่ยไอ้มึงโดนต่อยนะไอ้เหี้ยโดนอีกอ่ะเดี๋ยวมึงก็โดนอีกอ่ะเหี้ย โดนอีกอ่ะโดนอีกอ่ะโดนอีกโดนตลอดโดนตลอดโดนตลอดอ่ะ เพื่อน ฮัลโหลเพื่อนกูโดนตลอดเลย
เฮ้ยปล่อยไอ้แบร์หลัง
ตามเพื่อนดิไปกลับไปเล่นกับเพื่อนไปกลับไปเล่นกับเพื่อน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 นี่ก็เล่นกับเพื่อน
เอาไปเลยเพื่อนพี่เพื่อนพี่เพื่อนพี่เพื่อนนี้พี่เพื่อนพี่เพื่อนพี่เพื่อนนี้
เอาลองไปบุญไหมระวัง
เฟสเจียบอกเพื่อนเขาวอ
เขาวอเขาวอเขาวอนะปืนไม่ได้กดได้นะปืนกดได้นะหน้าฟันหลุยอ่ะ ไม่ได้
ระวังหลังเพื่อนระวังหลังครับระวังหลัง ไม่ต้องเสียงดังแบบ
โฮลิแกนเล่นฝั่งสะพานหลุยโฮลิแกนเล่นฝั่งสะพานหลุย
เหี้ย
พี่จีพี่จีตามเพื่อนไปดิพี่จีตามเพื่อนไปดิบนเขาเนี่ยบนเขาไอ้รางรถไฟอ่ะมาดิมาดิมาดิพี่จีมาดิดิ
ไอตัวปืนมัน
สวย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 เอาเพื่อนก่อนดิใครอ่ะ
ลงมาเล่นกันนี้เล่นกันนี้
เจ๊เจ๊ ไม่ใครเกิดแล้วมึงกลับไปเล่นกลางไฟเกิดแล้วกลับไปเล่นกลางไฟเกิดแล้วกลับไปเล่นกลางไฟ
มึงไปหาเพื่อนเลยที่วิ่งไปหาเพื่อนดิ
แก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อย
หัวเขียวกูมาแล้วเพื่อนหัวเขียวกูมาแล้วเพื่อนเชล เชลเชลไม่ฟังกูฟังกูฟังกู กลับมาเล่นกลางไฟตีนเขามึงกลับมาเล่นกลางไฟตีนเขาว่ากลับมาเล่นกลางไฟกลับมาเล่นตรงถนน กลับมาเล่นกลางไฟกลับมาเล่นกลางไฟ
เห็นแล้วจี๊ดจี๊ดโฟกัสกูหน่อยจี๊ด
เขียวมาไปเขียวมาไปเขียวเอาศพออกมาไปเขียวเอาศพออกมาไปเขียว
กลับมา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  ไหนกันไหนกันมันจะมาเอาผมเนี่ย
หลุยมึงดันมาล้วงหลังหน่อยสภาหลุยมึงดันมาล้วงหลังหน่อย
ไม่เป็นนี่หว่าไม่เป็นนี่หว่า
สภาหลุยเกิดแล้วมึงดันมาล้วงหลัง
ไปเขียดิ
ไปเขียวเพื่อนมันมาเพื่อนมันมา
วนอยู่วนอยู่
ออกเอาศพออก
ขึ้นมาขึ้นมาไอ้เน่งเน่งเน่งมาอีกเน่งเน่งนี่เสียงพี่ไหม
สวยคาราสบอกคาราสบอกตรงนี้คาราสบอก
วายตรงนี้จี๊ด
สวยพี่เจสวย ซ้ำหน่อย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 
ปืนมึงขึ้นรถปืนมึงขึ้นรถ
ซ้ำหน่อยยิงยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยตาย ไม่เฮ้ยฟังกูฟังกูใครมี
นี่มึงซ้ำซ้ำซ้ำน้องซ้ำมึงซ้ำซ้ำมันซ้ำมัน
ผมล้มนานอยู่นะ
เป็นมาให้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 พี่เจเอาศพมาให้พี่เจ
อย่าด่าเขาอย่าด่าเขาอย่าด่าเขาอย่าด่าอย่าอย่าด่าพี่ขอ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 อย่าด่าอย่าคนนี้พี่ขอพี่อย่าพี่ขอคนเดียวพี่ขอคนเดียว
ปืนเยอะๆถือปืนเยอะๆตายยากๆหน่อย
ตามเขาหน่อย
ไวหน่อยเพื่อน
มึงตามเขามึงตามเขามึงตามเขามึงตาม
เฮ้ยพี่ผมโดนปืนยิงไกลเห็นปะ
ในรถเขานะ
มึงมาป้ายเขียวมึงมาป้ายเขียว
จี๊ดเห็นกูว่าจี๊ดเห็นปะ
ชนดิ
กลับมากูป้ายเขียวกลับมากูป้ายเขียว barrier กลับมากู barrier
มาป้ายเขียวเลยมาป้ายเขียวเลยพี่จีพี่จีผมโดนยิงพี่จี
ตามเข้าไปเอาเพื่อนดิเนี่ย
มาป้ายเขียวหน่อยป้ายเขียวป้ายเขียว
ปืนขึ้นรถน้องปืนขึ้นรถปืนขึ้นรถปืนขึ้นรถน้องกูยิงให้กูยิงให้โอ้ยกืนแล้วน้องชิวๆน้องอย่าคิดเยอะ
สวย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 
ล้ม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 สามดิ
โอ้โหไอ้เหี้ย น้ำตูดยังแตก
โอ้พี่แก้ปืนดิพี่
เห็นพี่ปะเนี่ย
ฮัลโหลไม่ต้องแก้แล้ว อะไรอะไรอะไร แล้วอะไรมึงกูชนะมึงไงควายเหี้ยอะไรมึง
อะไรมึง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 
กูแพ้
อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง
ควายเหี้ยมึงมาด่าไอ้โง่กูอยู่เนี่ยมึงไปไหนมึงวิ่งหนีไปไหนควายกูอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยโง่มึงไปไหนมึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหนกูอยู่เนี่ยมึงไม่ด่ากูอ่ะสัตว์ ไอ้เหี้ยแก๊งกากไอ้เหี้ยมึงโดนกูอีกอ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไหนมึงเงียบเป็นเหี้ยอะไรมึงจะเป็นเหี้ยอะไรมึงจะเป็นเหี้ยอะไรกูถามอ่ะมึงจะเป็นเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยมึงไม่พูดตอบมึงไม่พูดตอบไอ้เหี้ยโง่มึงไม่พูดไอ้ควายไอ้เหี้ยไหนมึงพูดต่อไม่จริงพูดต่อไอ้เหี้ย เนี่ยมึงก็ตายดิไอ้โง่
สีขาวยืนกับเปลี่ยนปืนนะเว้ย
ไอโดนหลอกคุณวี
ไอ้เหี้ย มึงโดนเท่าไหร่มึงแบบมึงโดนไม่จำอ่ะคือโดนไม่จำอ่ะ
หนีตายเหรอจ๊ะ
เฮ้ยในพุ่มมันตายยังในพุ่มมันตายยัง
พี่จับมันเลยเห็นปะ
พุ่มล่างอ่ะฮัลโหล ถือศพเปลี่ยนปืนหน่อยพุ่มล่างมาเอาศพหน้าคุกอะน้องสองคนไอ้บุ๊บอะ
ไหนอ๋อเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
โอ้โหเนี่ยเฮีย ไม่ไหวแล้ว
ฮัลโหลเดินไปไหนเนี่ย
กรอบไม่ไหวแล้วแผ่วจัดเลยอะแผ่วจัดเลย
นายจะเดินทำไมอ่ะ
แผ่วจัดเลย
ก็รู้อยู่ว่านายเดินไปไหนก็ตาย มึงโดนอ่ะ
เสี่ยวเลย
ไหนตัวลั่นๆอ่ะตัวลั่นๆของนายอยู่ไหนอ่ะเมื่อกี้ไอตัวไหนที่มันถือมันอะไรอ่ะมาด่าอะไรบอกอะไรผมเงียบๆเรื่องมารยาทอ่ะแล้วเรื่องที่ไปด่าคนอื่นที่แลนด์นี่คือเรื่องมารยาทไหมครับมันผมเรียกนะ
เจอน้องกินกูดิ
ด่าผมเรื่องมารยาทบอกอะไรอย่าเสือกอะไรไม่รู้อ่ะ
ไปกดไปพี่
แล้วก็เป็นตลอดแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
แก๊งนายอ่ะ
จัด
เป็นไงคุณดี
เรื่องมารยาทแต่
มาทำดิทำดิทำดิ
มาทำดิมาทำดิมาทำดิ
ทำดิทำดิ
พี่ลินตามไปหนูยิงฟีดให้อยู่
ผมงงกับนายนะเนี่ยคืออะไรเนี่ยเพื่อน
ต่อไป
คือมาเปิดคนอื่นแล้วนายก็
ไม่มีเสียงเลยนะไม่มีเสียงเลยนะ
แบบว่ามันไม่ใช่นายอ่ะ
ตายล้มอีกแล้ว ไม่มีฝีมือ
ไม่มีเสียงแล้วหรอ
ไอ้ควาย
ไอตัวไหนที่มันมีเสียงเยอะวะฮะผมถาม
กี่รอบกี่รอบก็โดนกู
ไม่มาด่าพวกผมเรื่องมารยาทแล้วไปด่าผมที่แลนด์นี่คือเรื่องมารยาทดีเหรอครับ
ทำไมพี่ไม่ถอดหน้ากากลิงอ่ะ
มารยาทดีมารยาทโอ้มารยาทเด่น
ไม่มีฝีมือ
ฮะ
คนอื่นที่แลนด์นี่คือมารยาทอ่ะมึงคิดดูไอ้เหี้ยไม่ด่ากูเรื่องมารยาทเว้ย
พี่ลีมรถอยู่ไหนอะ
เป็นรถห่อเลยนิ่งนิ่งขอแบบชัวชัว
ไอ้เหี้ยตัวเสี่ยวอ่ะตัวเสี่ยวเลยไอ้เหี้ยแบะอ่ะไปไหนวะ
X3D ไอ้โง่
ไอ้เหี้ยหัวม่วงอ่ะตัวเสี่ยวเลย
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลใครอยากอุ้มอุ้มเลยนะมึงอุ้มเลย
ไม่ มึงแบบไม่ไหวเว้ยไอ้เหี้ยคือมึงใช้สมอง
โอ้ชิบหายเล่นเป็นไหมเนี่ย
เลยเฮียไม่
มึงคิดดูไม่มึงคิดดูนะเพื่อนแบบมานั่งเปิดคนอื่นแล้วก็มาด่าคนอื่นเรื่องมารยาทแต่ที่แบบไปทำกับคนอื่นที่แลนด์นี่คือมารยาทดีจัดอ่ะกูชอบอ่ะ
มารยาทเนี่ยอุบาทจัดเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยด่ากูเรื่องมารยาทเฉยเลยบอกกูไม่ได้คุยด้วยแล้วใครคุยกับมึงไงไอ้เหี้ย
พี่ลินพี่ลินอยู่ไหนพี่ลินพี่ลินเอาไปพี่ลินพี่ลิน
พี่เอาเลยพี่เอาเลยพี่พี่ช่วยอย่างเดียว
ไอ้เหี้ย
ไม่มีห่อ
กากไอ้เหี้ย
พี่ก็ไม่มีเหมือนกัน โอ้มีใครมีห่อบ้างมาห่อหน่อยดิ
โหลดรถพี่อยู่ไหนน้องคือปล่อยขยะ ปล่อยขยะเลย
ฟังห่อหน่อยฟังห่อไม่มีห่อ
เอเค
มีใครมีห่อปะ
ตัวร้าย
มีใครมีห่อปะมีใครมีห่อปะ
คุณบี
ใครมีห่อปะใครมีห่อปะ
ไม่มาปลดล็อกไว้ให้หน่อย
เฮ้ยฟังกูฟังกูฟังกูก่อนฟังกูก่อนฟังกูก่อน คือตอนเนี้ยเพื่อนเราโดนห่อคนนึงอ่ะไอคนที่ไม่อยากห่ออ่ะมึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแลกเลยแลกเลยเพื่อนแลกเลยแลกเลยคุ้มคุ้มแลกเลย
ถูนี่เสียงอย่างเด็กคนเนี้ย
ออกไปดิออกไปดิตำรวจมา
เด็กมากอ่ะ
คนห่อมึงต้องออกเดี๋ยว
13อ่ะผมว่าน่าจะมีอ่ะคุณพี่
มึงห่อได้มึงห่อไปเลยมึงห่อไปเลย
13น่าจะมี
ลุงอ้วนมีห่อไหมใครไม่มีห่อ กิ้งมีห่อไหม ใครไม่มี
ใครมีห่อป่ะ
มีกูมีอยู่เฉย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 
ห่
บอกมาแล้วนะไอ้เหี้ยไอ้คนชื่อแบร์สัตว์ใต้ตีนไอ้เหี้ยใต้ตีนกูเนี่ย
กูไม่ลง
ไม่ห่อก็ได้น้องไม่ห่อไม่ห่อ
ใต้ตีนลินอยู่ใช่ไหมไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยตัวไหนด่ากูแบบเรื่องอันนั้นวะ
เฮ้ยกูห่อแล้วเอาตัวไป
กูอยู่ดีเหี้ยมาด่ากูเฉยยางอ่อนไหมเนี่ย
ห่อแล้วเอาตัวไป
ไอ้เหี้ย
ด่าไปด่าไปน้องไอ้เหี้ยไอ้นี่ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยบองไอ้เหี้ย
ห่อแล้วเอาตัวไป
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัวคนละตัว
ไหนตัวไหนน้องตัวไหนที่ไหนวะ
คนละตัวที่
กูสักบาทไอ้สัตว์ควยไฟเดียว
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
เอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีก
ควย
เอาไปเอาไปเอาศพไป
จีพี่สมไม่ลงมือโกมแค่ใหม่ปะ
กิ้งเอาศพไป นี่เอาศพพอ
ไม่มีรถ
ก็หารถขึ้นเลย
ปูดดิไปก่อนได้ปูดอ่ะไอ้เหี้ย
พี่ไปเอามาดิ
หารถตัวเองอ่ะ
ลีกอูดอ่ะลีกอูดอ่ะไอ้เหี้ย
จี๊ดมันมาจี๊ด
แก๊งดีนะเหี้ยแต่ทำตัวทับสุนจัดอ่ะไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
ตกความมือดิ
แก๊งพวกมึงดีนะ
ที่เหลืออยู่น่ะที่เหลืออยู่น่ะ
แก๊งอย่างดีไอ้สวายแค่นั้นทำเสียงแบบ
เฮ้ยใครเนี่ยเอาศพไป เอาศพไป ศพไปแล้วไปเลย
เดี๋ยวก็ลั่นให้เดี๋ยวก็ลั่นให้เดี๋ยวก็ลั่นให้เลยเดี๋ยวก็ลั่นให้เดี๋ยวก็ลั่นให้
ไปไปดิไป
กิ้งกิ้งพี่ออกนะพี่เอาห่อมากิ้ง พี่เอาห่อมาไปคนอื่นได้ปะ พี่เอาห่อออกมาแล้วออกมาแล้ว